วันนี้มีบทความที่น่าสนใจออกมานิตยสาร Politico นะฮะซึ่งเป็นนิตยสารของสหรัฐที่เน้นเรื่องการเมืองและก็ความมั่นคงเป็นหลัก มีระบุนะคะบอกว่ายุโรปตอนนี้ ต้องระวัง เพราะว่า มีความเสี่ยงจากการถูกขีปนาวุธของรัสเซียโจมตี อยู่ บ้างนะฮะเขาไม่ได้บอกว่าเยอะขนาดไหน แต่นอกเหนือจากการถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธแล้วเนี่ยยังมีความเสี่ยง จากการถูกทำสงครามลูกผสมด้วย ใน Politico เนี่ยมีการอ้างอิงอดีตประธานหน่วยข่าวกรองในประเทศประจำรัฐบาลกลางสหพันธรัฐเยอรมันโทมัสฮาวเดนวางนะฮะ ฮาวเดนวางบอกว่า หน่วยงานของเขาเนี่ยได้เฝ้าสังเกตการกระทำ ที่ก้าวร้าวของหน่วยข่าวกรองรัสเซียมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็พบว่ารัสเซียได้ใช้ทุกทางในการก่อความวุ่นวาย ตั้งแต่การมีอิทธิพลต่อการอภิปรายทางการเมืองการโจมตีทางไซเบอร์ต่อโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญไปจนถึงการก่อวินาศกรรมทั้งเล็กและใหญ่ อีกคนที่ออกมาพูดก็คือนิวแอนเดรสนะฮะสเลนโซเตสเป็นหัวหน้าหน่วยข่าวกรองต่างประเทศของนอร์เวย์ระบุเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาบอกว่ารัสเซียดูเหมือนเพิ่มความพยายามในการทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของนอร์เวย์ แต่ว่าในความเป็นจริงคนที่ติดตามการเมืองแถวๆนั้นมาจะมองว่าไม่ใช่เรื่องใหม่นะ เพราะว่าสงครามลูกผสมเนี่ยมันเกิดขึ้นมานานแล้ว spy ก็เยอะนะเรื่อง spy เดี๋ยววันหลังจะให้ สุกิจมาเล่าให้ฟัง นางอินมากกับเรื่อง spy เรียนรัสเซียมา แล้วไอ้สงครามลูกผสมนอกเหนือจากการจะใช้วิธีการในการทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานหรืออะไรแล้วเนี่ยยังมีมาในรูปของ แคมเปญข่าวปลอมด้วยนะ การโจมตีทางไซเบอร์รวมถึงแทรกแซงการเลือกตั้งแทรกแซงการเลือกตั้งที่คนยุโรปบอกว่าน่าจะเป็นกรณีที่ชัดเจนเนี่ยก็คือการเลือกตั้งในจอร์เจียนะคะ วันนี้ไม่เล่าเนาะแต่ว่า ในยุโรปตะวันออกซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตเนี่ย เลือกตั้งในจอร์เจียเนี่ยถูกจับตามองมากเพราะว่า คนที่ ชนะ แล้วก็ได้คะแนน เยอะๆเนี่ยอาจจะชนะด้วยความสายบริสุทธิ์ก็ได้นะแต่ว่าฝั่งฝ่ายค้านของจอร์เจียเขามักจะบอกว่ามีความสัมพันธ์ อันดี กับเครมลินนะฮะ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ เล่าเลยก็คือการเลือกตั้งที่โรมาเนีย โรมาเนียก็เป็นหนึ่งในประเทศ เคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตแล้วก็แตกมาเป็นอิสระเป็นเอกราชแล้วก็เข้าเป็นสมาชิกยุโรปนะเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปแล้วก็สมาชิกนาโต้ด้วย โรมาเนียเนี่ยในแง่ยุทธศาสตร์นี่สำคัญกับนาโต้มากเพราะว่านาโต้เนี่ยมีฐานทัพสหรัฐมีฐานทัพในทะเลดำที่สำคัญและใหญ่ที่สุดอยู่ที่โรมาเนียคือฐานทัพคอนสแตนตานะคะคนที่ดู Flashpoint เรื่องทะเลดำเนี่ยคงจะพอนึกออก แล้วก็ทะเลดำเนี่ย ก็เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์แล้วก็โรมาเนียเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีติดกับทะเลดำ นาโต้กับสหรัฐก็เลยใช้ที่นั่นเป็นฐานทัพที่สำคัญนะเพราะว่า เหมือนกับไปจ่อ รัสเซีย กั้นอิทธิพลของรัสเซียในทะเลดำปรากฏว่าโรมาเนียมีเลือกตั้งแล้ว เขาจะมีเลือกตั้ง2รอบถ้าเกิดใครไม่สามารถชนะขาดได้ผลเลือกตั้งออกมาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะปรากฏว่าคอลินจอร์เจสกู มีคะแนนสูสี กับอีกคนที่ชื่อมาเชลชอลากู ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีฝ่ายซ้ายของโรมาเนีย สำคัญยังไงสำคัญเพราะว่าคอลิน จอร์เจสกู ซึ่งได้คะแนน 22% เนี่ยเป็นคนที่มีแนวคิดในการต่อต้านนาโต้ คือไม่เอานาโต้ ส่วนคนที่สนับสนุนการมีอยู่ของนาโต้ จะด้วยการมีฐานทัพหรือสนับสนุนในด้านอื่นๆก็ตามเนี่ยคือชอลากูนะฮะตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรี มีคะแนน 21% นะผลการเลือกตั้งออกมา คอลินได้ 22 ชอกากูได้ 21 แต่ต้องไปเลือกตั้งในรอบที่ 2 8 ธันวาคม แนวโน้มนี่คืออะไร แนวโน้มคือว่า ถ้าเกิด ผลการเลือกตั้งออกมาแล้ว จอร์เจสกูได้ ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ย มันก็จะป่วนพอสมควรนะถึงแม้ว่าที่โรมาเนียจะมีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็นายกรัฐมนตรีทำหน้าที่บริหารก็ตามแต่ว่าประธานาธิบดีก็มีสิทธิ์มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องของความมั่นคงพอสมควรนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันที่ 8 ธันวาคมช่วงสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเราจะ เอาเรื่องโรมาเนียมาเล่าให้สู่กันฟังเพราะว่า ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในแนวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำหนักเนี่ยเริ่มมาทางรัสเซียมากขึ้นนะ คืออย่างที่บอกเนี่ยการรบการทำสงครามเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในสนามรบอย่างเดียวมันอยู่ใน เรื่องของการเมืองซึ่งก็ต้องยอมรับว่ารัสเซียเนี่ย ยังคงมีอิทธิพลในการเมืองของยุโรปตะวันออกอยู่พอสมควรนะฮะพอสมควร ทีนี้ นั่นคือ โจทย์ใหญ่ของยุโรป โจทย์ใหญ่ของยุโรป นอกเหนือจาก การโจมตีทางไซเบอร์การแฮ็กแคมเปญข่าวกรองรวมถึงการเข้ามา ในทางการเมืองแล้วเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เยอรมนีและฝรั่งเศสที่ให้สัมภาษณ์ Politico เนี่ยยังได้ระบุด้วยนะคะบอกว่า มีข้อสงสัยว่าเหตุวางเพลิงในโปแลนด์สหราชอาณาจักรสาธารณรัฐเช็กเยอรมนีลิทัวเนียและลัตเวียที่เกิดขึ้นในช่วงปีนี้อาจจะมีมือที่มองไม่เห็นอยู่ข้างหลังนะคะแล้วก็ทางเยอรมนีและก็ฝรั่งเศสเคยระบุด้วยว่าพวกเขาขัดขวางแผนการลอบสังหารอาร์มิน เพปเปอร์เกอร์ซึ่งเป็น CEO ของ Rheinmetall Rheinmetall นี่เป็น ผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ของเยอรมนีนะ แล้วข่าวนี้ใหญ่มากเพราะว่าเยอรมนีเนี่ย สนับสนุนยูเครนด้านอาวุธ คือนอกเหนือจากส่งอาวุธให้แล้วเนี่ยยัง สนับสนุนในแง่ของการให้เงินเพื่อยูเครนได้ผลิตอาวุธเองด้วย นะคะแล้วก็ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ผลิตในเยอรมนีแล้วส่งไปให้ยูเครนจำนวนมากเนี่ยถูกผลิตที่โรงงาน Rheinmetall นะคะ อันนี้เป็นซัพพลายเออร์กระสุนปืนใหญ่ ที่สำคัญให้กับยูเครนปรากฏว่า CEO ของบริษัทเนี่ย เกือบถูกลอบสังหารนะคะอาร์มิน เปปเปอร์เกอร์ซึ่งทางเยอรมันกับสหรัฐเขาบอกเขาสกัดได้ก่อน แต่ปัญหาก็คือว่า ใน Politico เขาบอกว่าถึงแม้ว่ายุโรปจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังเผชิญกับภัยคุกคามแบบที่ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะเพราะว่าสงบมีสันติภาพมานานตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2สงครามเย็นสิ้นสุดแต่ยุโรปเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นหนึ่งเป็นอันเดียวกัน นะยุโรปเสียงแตก ยุโรปเสียงแตกยุโรปไม่มีฉันทามติ ในการ รับมือ กับภัยคุกคามอันนี้ เราจะสังเกตเห็นนะคะว่า สงครามยูเครนจริงๆมันค่อนข้าง มีหลายช่วงจังหวะหลายตอนที่บางคนบอกว่า สหภาพยุโรปกับนาโต้เนี่ย ควรจะตอบโต้แรงกว่านี้ นะไม่ว่าจะเป็นกรณีทหารเกาหลีเหนือเข้ามา อันนี้เรื่องใหญ่มากนะครับ แต่ว่าสหภาพยุโรปไม่ทำอะไร